ฝากกดติดตามและสั่นกระดิ่งให้ช่องด้วยนะคะ
นะครับ ถึงที่ไหนแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ที่ไร่เชิญตะวัน
เป็นศูนย์วิปัสสนาครับผม
ใช่แต่ทำไมหนูสงสัยจังอะปาทำไมเขาต้องปักแท่งอะไรด้วย
ไหน
เข้าไปดูดิ
แท่งปูนนี่ใช่ไหม เป็นแท่งแบ่งเขตไงรั้ว
ใช่ อ๋อ
ไปเข้าไปข้างในครับ
ไม่ใช่สุสานเหรอ
ไม่ใช่ครับไปเข้าไปข้างในวัดอุณหภูมิก่อนค่อยเข้า นี่คือทางเข้านะครับ
โอ้ย อัปปะจับมือต้นสวยๆเต็มเลย
อันนี้ให้ดู ปึ๊บไปทางนี้ หอศิลป์ท่านวอไปทางนี้เลย
โอเคพอจะ คนต้นสวยมาก
นี่เป็นอุโมงค์ต้นไม้โหดูครับสวยงามมากเลย
อุโมงค์ต้นไม้
สวยงามมาก นี่นะครับตามอุโมงค์ก็จะมี ข้อความ หรือคติสอนใจ จาก ท่านวอนะครับ คุณค่าที่แท้จริงของบุคคลไม่ใช่คุณค่าที่คนอื่นมอบให้ หากแต่เกิดจากการใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าของเราเอง ท่านว.วชิรเมธีนะครับ
ปาเดินไปได้สักทีอ่ะ
ไป
เราอยากไปดูข้างบนแล้วอ่ะ
โอ้โหเดินมาก็เจอร้านพิซซ่าเฉย
อยากกินแล้วว่ะ
ฮะ
อยากกินแล้วอ่ะ
ไปข้างในก่อน
เดี๋ยวค่อยมากินตอนกลับ
คือ ที่นี่นะครับก็จะมี
ร้านพิซซ่า
ร้านพิซซ่าแล้วก็มี ร้านกาแฟเป็นมุม
เป็นร้านพิซซ่าแบบ
แบบ สบายๆเลยครับผม เย็นสบายร่มรื่น เป็นพิซซ่าเตาดินนะครับ วันนี้อากาศดีไม่ร้อน เพราะว่าฝนจะตก มุมถ่ายรูปเยอะมากครับ พามาให้ดูรูปปั้นนะครับ ถ้าให้ตีความก็คือ ตาม กิริยาบถที่รูปปั้นแสดงเลยก็คือว่า ปิดหู ปิดตา ปิดปาก อันด้านขวาสุดน่าจะเป็นเปิดใจ อันนะครับ อันนะครับ นะ เห็นรูปปั้นไหม
เห็นครับ
อันด้านซ้ายเนี่ยเขาทำอะไรอ่ะ
อันนี้ใช่ไหม
ด้านซ้ายสุดเนี่ย
ปิดหู
ติดหูและอีก
ปิดตาปิดปากปิดเปิดใจ
แล้ว รู้ความหมายไหมอ่ะ
หู
ปิดหูคือ ไม่รับฟังสิ่งที่ไม่ดี
ปิดตาคือไม่อยากดูสิ่งที่ไม่ดี ปิดปากคือไม่อยากพูดสิ่งที่ไม่ดี
เปิดใจคือ
คุณ
ทางด้านนี้นะครับที่เราเดินตามทางมา ยังไม่แน่ใจว่าเป็นอะไร เป็นห้องสมุดหรือเปล่า คิดว่าน่าจะเป็นห้องสมุด แต่เขาไม่เปิด เนี่ยจะเป็นเหมือนเป็น เขาเรียกอะไรเป็นผลงานเป็นชิ้นงานที่ได้รวบรวม
ความกล้า
สร้าง คือ รวบรวม วาทะสร้างแรงบันดาลใจของบุคคลสำคัญ ไว้บนนี้
ตรงนี้คืออะไร
เนี่ยจะเห็นรูปหน้าของบุคคลสำคัญที่เหมือน มีปรัชญา ที่ การดำเนินชีวิต
แล้วใครแล้วเขาตายยัง
ก็อาจจะ
เอาไปแล้วเขาตายยัง
ให้เราหยิบ หรือว่าเสี่ยงทายจากไม้ตรงเนี้ย แล้วพอมาตรงเนี้ยสมมุติว่าเราได้ หมายเลข
หนูขอเสียงดวงหน่อย
หมายเลข6แล้วกันหมายเลข6
ป้าหนูขอเสียงดวง
หมายเลข6นี่พอเปิดมาก็จะ
หนูพี่อยากขอได้ไอ้นี่นะเบอร์ 140นะ
มีเขียนบอกว่า
เบอร์ 13มันไหนอ่ะ
ไม่มีอะไรจะเกินทนไปกว่าที่เมื่อเรา
นี่ไง
จะต้องยอมรับความผิดพลาดของตน กับตัวเอง
หนูได้88
เหมือนเป็นชิ้นงานศิลปะ
อาบาค่าหนูได้88แล้วเขา คนพวกนี้ตายยัง
ก็น่าจะเสียชีวิตแล้วครับ
นี่หนูขอเสี่ยงดวงหน่อยจะได้อะไร
ไปก่อนเลยก่อน
ไปเราไปที่อื่นต่อลูกไป มีอีกหลายที่ลูกไป
ที่มาที่นี่แป๊บเดียวเนี่ยนะ
ไม่ได้แป๊บเดียวมันกว้างลูก เราต้องไปอีกหลายที่เนี่ย
อาเมต้องพูดว่าเราต้องไปอีกโซน หลายที่
อ๋อไปโซนอื่นโซนอื่นโอเค
ถ้าหลายที่ก็คือหลายที่ก็คือไป หลายไปอย่างอื่นนะ
อ๋อขอโทษไปโซนอื่นนะคะเพราะมีอีกหลายโซนที่เราจะต้อง
ครับ ว้าวอุโมงค์ดอกไม้เป็นสีขาว เดินเข้ามาข้างใน เลยซุ้มดอกไม้มาก็จะเจอนี่ครับป้
ท่านผู้ชมมาดูนี่
ายของ ศูนย์วิปัสสนา สากลไร่เชิญตะวันนะครับ
ดูนี่ท่านผู้ชม ที่เจอน้ำตก น้ำตกข้างล่างไม่มีปลานะ
ครับ
ข้างล่างไม่มีปลา ข้างล่างไม่มีปลา ที่ปลาเฉยเลย ปลาคาร์ฟเต็มเลย
มีปลาคาร์ฟ
เมื่อกี้หนูโยนก้อนหินใส่ลงไปในบ่อ
ไม่เอาครับโอ้ปลาคาร์ฟสวยมากเลย
ไม่โยนแล้วไม่โยนแล้ว โอ้
อ๋อเด็กๆชอบปลาคาร์ฟ
เอามาชมดูน้ำตกดิ
ครับ
เอาปลาข้างล่างลึกไหม
ก็ไม่ลึกเท่าไหร่ คือที่เนี่ยครับ กว้างใหญ่มาก มีมุมที่ น่าสนใจแล้วสวยๆงามๆนี่มีหลายมุมมากเลยนะครับ อย่างตรงนี้ ไม่มีวันนี้2ครั้ง
อะไรอ่ะแฮปปี้
ตรงนี้ก็จะเป็น ปัจจุบันสำคัญที่สุดครับผม คำสอน เดินเข้ามาข้างในก็จะเป็นพระพุทธรูปนะครับ
ปลา หนูมีเซอร์ไพรส์ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมได้ยินเสียงหรือปะ
ครับ
ไม่ใช่เสียงนี้นะ ดูข้างในที่คืออะไร อุ้ยมีลูกออสเต็มเลย
ครับ ตรงนี้ เหมือนเป็นหอ แล้วมีเจดีย์อยู่ด้านบนนะครับ
หนูอยากไปดูข้างในมีอะไร ไปดูได้ไหม
อ๋อ
ต้องถอดรองเท้าไหม
ใช่ครับ แต่เราไม่ได้เข้าไปหรอกครับ
หนูอยากไปดูข้างในมีอะไรนี่ไง
อ๋อ ตรงนี้
ป้าไปดูหน่อยได้ไหม
ไม่ได้
ไปดูแป๊บนึงแต่ระวังเหยียบลูกออสด้วย มัน
ตรงนี้เหมือนเป็นธารน้ำตก แล้วมี
กบ
ควันออกมาด้วย ไดไอซ์
แม่เข้ามาระวังเหยียบกบด้วย ไอ้
ตรงนี้มุมนี้แบบโหรู้สึกแบบสดชื่นมากเลยครับ บรรยากาศดีมาก
ครับ ตรงนี้ก็มีสะพานด้วย
ครับ คือตรงนี้เป็น
ท่านผู้ชมตรงนี้ไม่ค่อยมีปลามาอยู่เยอะนะเพราะว่า
เหมือนร้านกาแฟของที่นี่นะครับ
ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับตรงนี้ไม่ค่อยมีปลาอยู่เยอะ
ปลาไม่เยอะ
แต่ตรงนั้นเยอะนะ
ครับ แต่เดี๋ยวปาพามาดูข้างในร้านก่อน ข้างในร้านเนี่ย โอ้โห ตกแต่งไว้สวยมาก ก็จะติดไฟ ไว้ด้านบน แล้วเหมือนเป็นมีต้นไม้อยู่ตรงกลางนะครับ เดี๋ยวไปเดินโซนอื่นก่อน เดี๋ยวค่อยมาแวะ
ป้าเคเดี๋ยวไปโซนอื่นกันต่อ นี่ป้าเดี๋ยวขอดูนะ
เอ้า คนพัดลม โอ้โห อันนี้แกล้งแล้ว ไป ไปข้างนอกเลย ออกไปข้างนอก
เฮ้ยป้าดูสิได้ไอซ์กันเลย
นั่งพักและนี่นะเห็นไหมคำ
สำรวจวาจา
ไม่ใช
อ่านว่าอะไร
่ อ่านว่า
สำรวม
อ่า
วาจา
รู้เป้าหมายถึงอะไร
ไม่รู้
ให้แม่สอน
หมายถึงการที่เราจะพูดออกมาเนี่ยให้ระวังคำพูดของเรา
คู่น้อย
เนาะเอาแต่
ระวังคำพูด คิดก่อนพูด นะครับ รู้ไหมนะ
รู้อาป้านี่สไปเดอร์แมน
ครับ
ไป
อาป้านี่สไปเดอร์แมน
เดี๋ยวไปตรงนู้นกันต่อ เดินไปข้างในน่ะ
ป้าไปไหน นี่คืออะไรเต่าตาย เราไปเลย ไป
ตอนนี้เราก็เดินเกือบจะทั่วแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเดินย้อนกลับขึ้นไป ขึ้นรถ แต่กลับอีก มันจะมีทางเดินสองฝั่ง ซุ้มต้นไม้ แล้วก็ เดินอีกข้างหนึ่ง เดี๋ยวจะพาไปนะครับ
ป้าจ้า
สนุกไหมครับ อันนั้นดูอะไรครับ
นี่เกิดปี หนูอยากเกิดปีเสือ
ตรงนี้น่าจะเป็นป้ายที่เขา
ป้าครับหนูอยากเกิดปีเสือหนูอยากเกิดปีมังกร
เขียนชื่อ ตาม
ไหนเนี่ย
ปีเกิดปีนักษัตร
ปีมังกรที่ อาป้ามันมีปีมังกรด้วยอ่ะ
ครับ
มี
เอามาครับ
ปีมะโรง
อาป้าครับหนูอยากเกิดปีเสือ
หนู จะเกิดปีมังกร
ไม่ได้หนูเกิดปีละกา
อาป้าหนูอยากเกิดปีเสือ
ไม่ได้เกิดไม่ได้เกิดได้แค่ครั้งเดียว
ไม่ถามก่อนถ้าเกิดหนูเกิดใหม่ใช่ไหมหนูตายหนูเกิดใหม่แล้วหนูเกิดชาติหน้าหนูได้เกิดเป็นเสือหนูก็โชคดีนะ
ครับ
แต่หนูเกิดปีม้าเนี่ย
ใช่ครับ
ว่า
หนูอยากเกิดปีไหนอ่ะ
<laughs>
เอ้ยมันมีปีไก่ด้วยเหรอ
มีก็ปีนี่ไงปีอาชีปีละกลางไง
ปีไก่ก็ปีอาชีไง เออเนี่ยชี้เกิดปีไก่
นี่ไงปีแทะปีแทะปีกระต่าย นี่ปีวอนี่ไง
อันนี้ปีงู
ปีละ นี่ไงชี้ดูปีมะโลปีมะลาโล
มะโรง
อุ้ยแต่ละปีมะโล
มะโรง
มันเป็นพนายะ
โรง
มันเป็นพนายะไม่ใช่เหรอ
ก็นั่นแหละงูใหญ่เขาเรียกงูใหญ่
ไม่ปีมะโลมันต้องเป็นพานายพนะนะ
พญานาค
ทำไมมันเป็นมังกรอ่ะ
ก็มันเรียกอะไรคล้ายกันเป็นงูใหญ่ครับ นี่ทำท่าอะไรกันนะ
ทำท่าที่อยากเกิดก็หนูอยากเกิดปีเสือหนูอยากเกิด
นักกษัตริย์ นักกษัตริย์ปีเกิด หนูอยากเกิดปีพญานาค
โอ้โหโอ้โห
อันนี้เสือกับพญานาคเหรอ อ๋อ
สู้กัน ว้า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 
บ้าวบ้าวกันเนาะ
พอแล้วไป ไปไปเดินต่อไป
ฝนตกแล้วมั้ง
แล้ว
ใช่
ใช่ฝนลงเม็ด
เดินต่อลูก
เปียมีปีมะแม่ มีเปียมะเมด้วย
นะครับเร็วเร็ว
อาที่มา
โอเคเดี๋ยวเราจะไปที่อื่นต่อนะครับ
เดินจนทั่วแล้วนะครับที่ไร่เชิญตะวัน
ใช่ฝนตกแล้ว
โอเคไปต่อที่อื่นต่อนะ
ใช่ไปเลยไป